บ้านนี้เป็นบ้านมีกรรม เป็นบ้านคนบาป คุณควรจะไปให้ไกลจากบ้านนี้
ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเหยียบที่นี่ ผมแค่มีความรู้สึกว่า ผมอยากมานั่งอยู่ตรงนี้นานๆ เท่าที่จะนานได้
เคยได้ยินความพยาบาทด้วยงูเห่าไหมล่ะ
ไม่เคยครับ
คุณไม่ควรมาที่นี่อีก
เจ้าของบ้านสวยมากนะพี่
ผู้หญิงคนนี้นะ ทั้งสวยทั้งเก่ง แต่มีนิสัยดอกทอง ชอบยุ่งกับผัวชาวบ้าน
สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะคุณเมย์ วันหนึ่งมันอาจจะทำอันตรายคุณถึงชีวิตก็ได้
ไม่มีวันหรอกค่ะ คุณฆ่าเขาทำไม
ผมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้ผมมาที่บ้านหลังนี้ ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นใคร
คุณไม่ควรกลับมาที่นี่อีก
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ
โอ้อกคิดถึง คิดถึงคะนึงนอนวัน นอนให้ไฟฝัน